ทุกคนตอนนี้เอ่อสามทุ่มครึ่งเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้น้องปูเป้ก็นั่งอยู่เปลหน้าบ้านเด้อจ้ะเด้อ มานั่งเบิ่งงัวกับควาย อันนี้ก็หัวก็อาบน้ำแล้วเด้อทุกคน นี่เป็นคอกงัวกับคอกควาย แล้วตรงนี้ก็เป็นอ่าเป็นนะเป็นหน้าบ้าน เพราะว่าน้องปูเป้อะเวลาเวลานอนแล้วก็แบบตื่นมาก็อยากเห็นบรรยากาศข้างหน้าก็เลยเฮ็ดฟาร์มอยู่เฮ็ดคอกอยู่ข้างหน้าบ้านเลยทุกคนเปิดมายามมื้อเช้าก็อ่าเปิดมายามมื้อเช้าก็สิเห็นงัวเห็นควายเลย เพราะว่าน้องปูเป้มักแนวนี้เด้อทุกคน แล้วก็ไฟสีส้มที่พี่น้องเห็นอยู่เนี่ยน้องปูเป้ใส่เป็นไฟโซลาร์เซลล์เนาะจ้ะเนาะอ่ายามกลางวันน่ะยามกลางวันพู้นเดะสิเว้าได้ <laughs> ยามกลางวันยามกลางวันมันก็สิตากแดดไว้แล้วตกแลงมาตกค่ำมามันก็สิแจ้งมันก็สิหุ่งเองมันก็สิแบบเป็นไฟขึ้นมาเองเนาะทุกคนมันก็สิเป็นไฟโซลาร์เซลล์แล้วก็บ่เปลืองไฟเราพร้อมเราก็ลงทุนแบบเทื่อเดียวเนาะจ้ะเนาะบ่เปลืองไฟเพราะว่ามันได้ใช้หลายเทิงคอกหมูแล้วก็คอกเอ่อคอกหมูคอกงัวคอกควายใช้ไฟโซลาร์เซลล์เบิดทุกคน เพราะว่าน้องปูเป้อ่าว่ามันประหยัดเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ลดค่าไฟเราพร้อมยอมเสียเที่ยเดียว ทุกคนนี่ก็จะเป็นไฟโซลาร์เซลล์ทั้งหมดเลย แล้วก็คอกหมูก็จะอยู่ข้างหลังพู้นทุกคนอ่าเป็นแล้วก็มีไฟไล่ยุงพร้อมทุกคนเพราะว่ายุงแต่ว่าอยู่เนี่ยดีอย่างหนึ่งลมมันโล่งอากาศมันดีอะทุกคนอ่าพี่น้องก็จะถามว่ามียุงบ่แต่ว่าอยู่เนี่ยบ่มียุงเลยเด้อทุกคน เนี่ยไฟ ทุกคนเบิ่งก็สิบ่กล้าให้พี่น้องแบบเบิ่งปานใดเพราะว่าน้องปูเป้บ่ได้แต่งหน้าอันนี้มันก็คือหน้าสด เพราะว่าประจำก็บ่แต่งอยู่แล้ว <laughs> ทุกคนเพราะว่าบ่ได้ไปไสก็บ่ค่อยแต่งอยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะนี่เบิ่งก็เถียงนาอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งแก้วจ้าแก้ว <laughs> แก้ว แก้ว แก้วกินอิ่มนอนแล้วทุกคนน้องปูเป้ก็สิไปนอนคือกันทุกคนเพราะมื้อนี้เฮ็ดเวียกเอ่อหลายแนวก็สิเมื่อยจักหน่อยแก้วบ๊ายบายฝันดีเด้อทองกวาวอยู่ข้างหลัง นินมานี่ก็อยู่ข้างหลัง ทุกคนงัวก็อยู่พู้นมีชื่อทุกโตเลย แก้ว แก้วครับบ๊ายบาย แก้วมาบอกฝันดีพี่น้องเด้อฝันดีเด้อทุกคน ผู้ใดอันจูด